โอ้นี่พวงเพีย พวงเพียยังงามเลยครับโอ้ นี่ สับทีนี่เขียงก็น้อยเหลือเกินโอ้ เอากบลงก่อน ว่าตำตะไคร้เทียงน้อยโอ้กระเทียม กระเทียมมาตำ หนึ่งกบน้อยกับปลาคอบึม บึมนี่ อาหารเช้านี้ครับทุกคนครับนี่อาหาร โอ้ยมาถึงเมืองพยัคฆ์แล้วทุกคนครับนี่ มาถึงท่ามกลางฝนตกๆเลยนี่ นู่น ตลาดค้าขายแต่เช้า เวลาตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้าครับทุกคนครับ อากาศนี่ร่มรื่นครับ เย็นสบายชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวเดินไปดูตลาดที่เดิมครับ ว่ามีอะไรกินมั่ง โอ้นี่บักทัน ผลไม้ หน้าธนาคารออมสิน เมืองพยัคฆ์ เฮ้ยหนาวเลยหนาวเลย ตลาดสดเมืองพยัคฆ์ มีอะไรมั่ง ปลาท่องโกดักแด้ก็มี โอ้หลากหลาย ด้านนี้ก็จะเป็นไก่ โอ้ยเกลือแชะ แชะแชะ จะไปทางไหนนี่ โอ้ย อันนี้ปลาดุกแต่กบโอ้ยกบโอ้ยทุกคนครับนี่ นี่ร้อยจักบาทครับนี่ ร้อยห้าสิบเดี๋ยวเดินดูก่อนด้วยหนาว กบนา โอ้ยบ่ไหว บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวเปียกเปียกบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวอู้ย ตาย โอ้หนาวหนาวเหลือเกิน นี่มันป่าส้ม โหรีบด่วนครับทุกคนหนาวเหลือเกิน หนาวหนาวหนาว ไก่ก็มี หมูสดเนื้อสดหมูสด งัว อ๋อไม่มีเนื้อวัว หมู ทำไมไม่มีเนื้อล่ะ เราจะไม่ดูเนื้อแบบรีบๆ ไก่สดเนื้อสด นี่เนื้อ โอ้ยหนาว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 แม่ค้าไปไหน เนาะ นี่หมูอยู่นี่ก็มี เนื้อหมูได้ครับ อ๋อแม่ค้าไปไหนนี่ แม่ค้าไม่อยู่เหลือหมดเหลือเข้ครับนี่ นี่ เขียงเนื้ออำเภอพยัคฆ์กับทุกคนครับนี่ นี่ เอานี่หน่อยหนึ่ง ครับนี่ อย่างละหน่อย
นี่นั้นเนาะค่ะ
ครับกับนี่พร้อมด้วยส่วน โลจักบาทครับเนี่ยตอนนี้
สองร้อยแปดสิบค่ะ
อุ้ยหนาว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 น้อยเดียวพอครับ นี่เรียบร้อย นี่ โอเค นี่นี่พวงเปียก นี่พวงเปียกยังงามเลยครับโอ้โห นี่ เรียบร้อย ไปเสร็จเรียบร้อยทุกคนไปต่อที่นี้ ฝนก็ยังไม่หยุด โอ้ยทางไหนดีทางนี้ไม่ได้ซื้อผัก
หามันมาหลายอย่าง
สามสิบบาท
บางเทื่อมันมาหลายอย่าง มันมาคิดกันมันแบบจ้ะ
<laughs> ไปนี่ครับเรียบร้อยน่าจะประมาณนี้ รีบฝนกำลังลงหนัก เดินไกลอีก โอ้ แหมเดินทางไหนทีนี้ ไปครับทุกคนครับ ไม่ฝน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  นี่และอีกอย่าง signature เมืองพยัคฆ์คือไก่ย่างเมืองพยัคฆ์บขสนี่ครับนี่ ฝั่งนั้นก็เต็มมองไม่เห็นแล้วครับฝนลงหนักเหลือเกิน หลายๆร้าน โอ้ยหนาวหนาวฝน ซื้อเนื้อแล้วก็ ซื้อไก่ย่าง เมืองพยัคฆ์นี่ครับทุกคนครับโอ้ยฝนตกหนักมากเลยนี่บขสเมืองพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามบขสกำลังสร้างใหม่ แต่สภาพ น้ำท่วม ขัง โอ้โห ไปลุยกันต่อทุกคนครับโอ้โหฝนตกหนักมาก นี่รถเขามาจอดเก็บเห็ดนี่ ปลาเห็ดแบบสายมือนี่ครับเนี่ย รถผู้ใด รถก็ยังมีอยู่ รถสายันมัน เอาเข้า อ๋อมีน้ำไหลแล้วครับ บูดนี่ ยกน้ำไหลยกเอ้ย นี่ทางไปนา ทางไปนา ทางไปหาเห็ด หลบเด้อหมาเด้อ
เหี้ย
โอ้ ตกชุ่มฉ่ำ ทางไปนาปูคอนกรีตนี่ รถตู้น่าจะไปส่งเด็กนักเรียน นี่ถึงโคกป่าเก็บเห็ดแล้วนี่ หาเก็บเห็ดในป่าซ้ายมือ เขาก็เขียวก็จีสูง
ไงมาดับเมื่อกี้
อืม โคกป่าเก็บเห็ด โคกบ้านหัวสร้างครับทุกคนครับนี่ อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม สองข้างทาง หาได้ตาได้ ตาดีก็ได้ อ้าวนี่ครับมาถึงบ้านเรียบร้อย นี่ฝนตกตก มาถึงบ้านพ่อกับแม่พอดี มาเยี่ยมพ่อกับแม่พอสบายครับนี่พ่อ โอ้ยมากับแบบฝนตกตก มาเที่ยงคืนมาถึง หกโมงเช้าพอดีมานี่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  ซินเวอร์ซินเวอร์ ซินเวอร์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 มาจากไหนนี่ ฮะซินเวอร์มาจากไหน กลับมาบ้านอีกแล้วครับทุกคนนี่ เดี๋ยวรถมาเก็บก่อนค่อยกลับไปทำกับข้าวกินที่บ้านพ่อ ไม่มีที่จอดรถ มาหยกคิดถึงบ้านแล้วนี่มาหยก ยังไง เดินทางไกล ตั้งหลายกิโล อุ้ยใครอ่ะ หืม ทำอะไรหยก โอ้ยมาถึงก็ต้องมาลื้อ นี่ ข่าย กั้นไม่ให้จักรยานหายไม่ใช่ กั้นไม่ให้แมวเข้าไป ขี้ มาก็ต้องมาแกะมาถอด ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ โอ้มะพร้าวเราน่าจะได้มะพร้าวเราน่าจะได้ที่แล้วนะนี่ นี่ มากินมะพร้าวทุกเดือน หน่อกล้วยก็กำลังแทงหน่อเต็มเลยนู่นนู่นนี่มะพร้าวอีกลูกโอ้ เดี๋ยวเอ้ยกินมะพร้าวก่อน เราอะ หรือทางเข้าออกยัง นี่มาถึงบ้านแล้วทุกคนครับนี่ ทั้งอุเพีย ทั้งจะก้อยครับนี่ นี่ ซับอยู่นี่เขียงก็น้อยเหลือเกินโอ้ นี่ เฮ็ดกับข้าวครับทุกคนครับ หลังจากมาถึงบ้านฝนก็ลงตลอด โอ้ บรรยากาศ บ้านนอกนิยมชมทุ่งครับทุกคนครับนี่ ฝนไหล ชายคา เหล้า อืม อืม คอกเป็ดคอกไก่โอ้ยขี้เป็ดขี้ไก่นู่น อยู่เหล้าเขาก็มี อืม อืม โอ้ ฝนตกมันนอกมันนอกนี่ เช้านี้ที่สารคามทีนี้ เอากบลงก่อน ว่าตำตะไคร้เพียงน้อยโอ้กระเทียม กระเทียมมาตำโปะลง กระเทียมไม่ใหญ่ยังหอม นี่ครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับนี่ บรรยากาศ สุดยอดครับทุกคนครับนี่ หนึ่งกบน้อยกับปลาคอน้อยครับนี่โอ้ อู้ย อ๋อปิดยังปิดอีกชั้นหนึ่ง อืม โอ้ อืม นี่ตะบักอื้อเต็มโป๊ะปลากบหมดเลยนี่ หนึ่งปลาใส่บักอื้อหรือฟักทองปลากับกบเอายกมาเทสินี่ บึม บึม พริกเลยมาเลยแม่โอ้ยังเทอยู่ นี่ อาหารเช้านี้ครับทุกคนครับนี่อาหารผู้เฒ่า หนึ่งกบนี่ อุ้ยหอมหอมต่อไปกันนี่ครับเมนู อูเพียครับที่นี่โอ้ เศรษฐกิจไม่ดีครับเตาถ่าน แก๊สแพง อ้าวนี่ เนี่ยเสร็จแล้วอูเพียเอาลงหม้อเลยกันนะเอาปึ๊บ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 อืม แม่กินนี่บ่ทันหันอยู่ โอ้ นี่ครับ อูเพียโอ้ย
พี่เหลี่ยมอยู่ไม่ถึง
เอาที่นี่กินแล้วบัดนี้ ปิ้งไก่หนึ่งกบบอกมันมิตรเลียนหรือบ่กินข้าว จ้าอหย่างเค็ม หมูน้ำมาใส่อีกทีล่ะ อืม
เดี๋ยว
น้ำมาใส่อีก
จากไม่
หรือบ่น้ำบักอือใส่อีกมันจังสิบ่นี่ กินข้าวครับหลังจากฝนหยุด
เดี๋ยวออกจากไม่ได้จานดีๆไม่กินทั้งมัน
อืม นี่โอเพียก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนครับนี่ อเจาะไม่ต้องเฮ็ดหลายอเจาะ อืมหอม หอมมากมากหอมมากมาก ตามด้วยครับนี่ ย่างเสือทุกคนครับนี่ โอ้ หลายเมนูครับวันนี้ครับทุกคนครับ กลับมาบ้าน ทั้งย่างทั้ง อูเพีย เหลือแตะก้อย มันมีทีมงานมาก้อยเลยเนี่ย มาทีนี้ครับอาหารเช้าเราพร้อมแล้วทุกคนครับนี่ ปึ๊บนี่ นี่ นี่ เนื้อย่าง ไก่เหลือแต่กัดซี่นี่ ก้อยเนื้อครับทุกคนครับนี่โอ้ แสงบ่เห็นเลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หนึ่งปลา ของยายกับเด็กน้อยกินก่อนแล้วนี่ที่นี่ อูเพีย อืมมากินข้าวกับทุกคนเลยนี่ ข้าวเช้า มื้อแรกถึงมาถึงบ้านมื้อนี้ครับทุกคนครับ